มา แน่งๆ เอาละครับ มาเบิ่งกันนะ หม่องใดเพิ่นให้แน่ งวดประจำวันที่ 30 ธันวา 2565 เท่านั้น พ่อทองแหล่คนเดิม เป็นจังไดเจ้า พาหมู่เพิ่นไปขอไปหยัง ได้บ่ เด้อครับเด้อ ที่เขียนไปหน้าไหนล่ะ เด้อครับ เปิดพัดลม ทองแหล่เขียนไว้นะครับเด้อ โอ้ย เจ้าก็ได้บ่จักเตรียมไว้เนาะ พ่อใหญ่นี่แหม เออ เห็นแล้วครับ นี่นะครับเด้อ มา ผมสิส่องให้เบิ่งเป็นแนวทาง แดงๆๆ นะครับ เอางวดประจำวันที่ 30 ธันวา 2565 เจ้าพ่ออ่างคำ เจ้าพ่ออ่างคำนี่ เลขเซียมซีเพิ่น เอาไล่ไปเลย แต่ละศาลแต่ละเจ้าพ่อ เจ้าพ่ออ่างคำ ให้เลขเซียมซีกับท่านผู้ชม เป็นของขวัญปีใหม่กับเลขธูป เลขเซียมซี 496 นะครับเด้อ คือนี่คือเลขเซียมซี เลขธูป 153 ครับ เจ้าพ่ออ่างคำ ให้เลขเซียมซี 496 เลขธูป 153 ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ เออ เพิ่นให้ไปนี่ล่ะ ไปขอเพิ่น เออ เพิ่นก็ให้มาจังซี่ ก็ความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้นนะครับ ถอยลงมาอีก ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ นี่ครับ ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ เลขเซียมซี ท่านให้ 937 เลขธูป 916 หรือ 91 เออ หรือ 816 916 กับ 816 เพราะว่ามันล่างๆ ตัวบน แล้วก็เลขหางประทัดมั้งนี่ 96 96 กับ 385 อันนี้คือเลขหางประทัด อันนี้คือปู่ขุนหาญ แล้วก็รอแค่แลที่พ่อทองแหล่ส่อง ท่านผู้ชมเห็นหยังกะอยู่ในใจท่านผู้ชมนะครับเนาะ อ่ะ นี่ละเป็นโชคเป็นลาภของปู่ขุนหาญ หยอกพ่อทองแหล่ประจำครับ นี่คือปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ อ่ะ รองลงมา เออ ปู่เต่าบาดนี้ ปู่พญาเต่า นี่นะครับเด้อ อ่ะ ปู่พญาเต่า ปู่พญาเต่าให้อะไรจ๊ะ เร็วๆ ไปเนาะนี่เนาะ เข้ามา เข้ามา นี่แปงบ่ จ้า เจ้าคือมายามนี่
เอ้า เจ้าบอกข่อยว่านวันบอกว่าเจ้าสิสรุปเลขอะ
แม่น ข่อยก็ลืมเหมือนกันต้น มา มา ใส่แม่ยายป๋องอะ
กำลังมา มากันสามคนเลยเด้มื้อนี้
มากันสามคนก็สาม มา มาพาท่านผู้ชมเบิ่ง มีกระดาษมาให้กำลังใจท่านผู้ชมกันนะ ว่าปีใหม่นี่ 30 ธันวา 2565 หมู่เจ้าให้โชคให้อวยพรให้เพิ่นเนี่ย แม่ใหญ่แป๋ง แม่ใหญ่ป๋อง แม่ใหญ่แป้ง
จ้า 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 มาเลย แล้วนั่นสองคนย่างมาเหรอ
มา เข้ามาพร้อมๆ กันนี่ มาพาเพิ่นเบิ่งแน่นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อ่ะ แม่ใหญ่ป๋อง เจ้า โอ้ บ่ได้เห็นหน้าโดน แม่ใหญ่ป๋อง แม่ใหญ่แป๋งนี่
โอ้ย ตุข่อยก็คนขยันเนาะ เขาสิไปอยู่เฮียนซื่อๆ ติ
เอา ก็คือว่าล่ะว่าเนาะ เจ้าก็ไปนี่มาหันอยู่เรื่อย แต่ว่าแม่ใหญ่แป๋งนี่ติเล่า
มีแต่แม่ใหญ่แป๋งนั่นล่ะ ตามพ่อทองแหล่ประจำอะ
เออ ก็มีเพิ่นนี่ล่ะ พอได้เป็นหมู่เป็นหยังเว้า เอา บัดทีนี้มาครบทีมแล้วติ
จ้า
กะฉายาหมู่เจ้าเดี๋ยวสิตั้งให้ฉายาปีใหม่ดอก อ่ะ มา อันต่อหน้าเจ้าเนี่ยแม่นหยังนั่น
แม่ย่าพรหมตัวนั้น ทองแหล่
แม่ย่าพรหมนี่เพิ่นให้เลขเซียมซีตัวใดก่อน
697 เลขธูปกะ 046 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่ะ นี่แหละครับ ฟังแม่ใหญ่แป๋งเพิ่นประกาศอยู่นั่น เออ อันนี้คือแม่ย่าพรหม อ้าว บัดทีนี้มาวัดล่างบัดนี้ มาวัดล่างนี่ มาวัดล่างนี่ วัดล่างนี่ มันสิมีสองช็อต แม่ใหญ่ป๋อง เจ้ามากเลยนี่ เจ้าเขียนมาให้ข่อยนี่ วัดล่างนี่ คือจังมีตัวเดียว คือจังมีเลข 798
โอ้ย ไปขอกับหนุ่มอามกับมาวิน ก็เลย ก็จำได้แต่เลขเซียมซี เออ เลขธูปข่อยบ่ฮู้
โอ้ย แม่ใหญ่นี่ก็ได้ เจ้าโดนๆ จังมาเทื่อหนึ่งนี่ ทำงานพลาดตอนนี้
เอาก็เห็นตัวนี้เนาะ
อ่ะ ตัวไหนเกาะ
798
อ่ะ 798 นะครับ เดี๋ยวอันนี้คือวัดล่างที่ว่าไปกับหนุ่มอามกับมาวิน อ้าว บัดทีนี้ก็แม่ใหญ่แป้ง ทำงานในเจ้า เอาสารใดมากันนะ อ่านก็อยู่ต่อหน้าเจ้านั่นน่ะ
ปู่ย่าดอนขุมเงิน
อ่ะ ปู่ย่าดอนขุมเงิน เพิ่นให้ตัวใดเลขเซียมซี
เลขเซียมซีปู่ย่าดอนขุมเงินให้ 787 จ้ะ แล้วก็เลขธูป 028
อ่ะครับ เลขเซียมซีปู่ย่าดอนขุมเงินเพิ่นก็ให้ 787 เลขธูปก็ 028 นี่แหละสำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ หมู่เจ้า เอ้า แม่ใหญ่แป๋ง สารเองวะนี่
เดี๋ยว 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 เอ้า ขึ้นหน่อยแต่ไม่ต้องเลย งวดนี้เจ้าคือถ่ายคลิปหน่อยแต่
โอ้ย ข่อยบ่ค่อยสำบายตัว อากาศมันเปลี่ยน ฮ้อนๆ หนาวๆ จะว่าไอ จะว่าน้ำมูก กี่เทได้ยะนี่
โอ้ ของแม่น แต่ว่าช่วงนี้เจ้าบ่ค่อยมันเนาะ
บ่ มันก็บ่สำบายตัว ก็มันคือเก่านั่นล่ะ แค่อากาศมันเปลี่ยนโน่นนี่นั่น เฮาเป็นฮูกขี้คร้านแหม
จ้า จ้า
เอาเบิ่งศาลใดกันน่ะ
เดี๋ยว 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 เออ เหลืออยู่สองศาล สามศาล
เอาว่ามา
ปู่สิงขอนเวียงนะ ปู่สิงขอนเลขเซียมซี 856 แล้วก็เลขธูป 520 แล้วก็อิหยังอีกอะนั่น ธูปเก่าติ 635 พอนะ
อ่ะ ท่านผู้ชม ก็เบิ่งเป็นแนวทาง ปู่สิงขอนเลขธูป เลขเซียมซี 856 เลขธูป 520 เลขธูปเก่าที่ผมว่านอนแอ่งแม่งนั่นน่ะ 635 อ่ะ เบิ่งเป็นแนวทางครับ แม่ใหญ่ป๋อง
มา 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 เจ้าแม่บุงขี้ลิงเว้งนะ
อ้าว เจ้าแม่บุงขี้ลิงนี่ เพิ่นให้จังไดเกาะ เลขเซียมซีแหม
เจ้าแม่บุงขี้ลิงเลขเซียมซี 151 จ้า เลขธูป 578 จ้า ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับเจ้าแม่บุงขี้ลิง
ครับนะ นี่แม่ใหญ่ป๋องเพิ่นประกาศเจ้าแม่บุงขี้ลิง เลขเซียมซี 151 เลขธูป 578 ครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง มาที่นี่วัดล่างนี่ แม่ใหญ่แป้ง
จ้า เจ้า
เจ้าเอาวัดล่างมา สุดท้ายตัวเจ้านี่ เป็นนางเอกตัวนี่
จ้า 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 นี่บอกเลย วัดล่างที่งวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งล่างทั้งบน เพิ่นให้ทั้งเลขเซียมซีทั้งเลขธูปเลย เอ้า พระเอกเด้อนี่
ครับ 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 เอามาเบิ่งวัดล่าง เลข ครับ วัดล่าง ประกาศกันนะ แม่ใหญ่แป้ง
ท่านผู้ชม วัดล่างงวด 30 ธันวา 2565 จัดหนักงวดนี่ เลขเซียมซีเพิ่นให้ 046 จ้า แล้วก็เลขธูป มันเบิ่งออกยาก คล้ายๆ กับว่า 688 แล้วก็ 088 638 จ้า เพราะว่ามันมีปัญหาเลขธูป
ครับ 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 นี่ อย่าลืมนะครับเด้อ อันนี้วัดล่างนี่เป็นพระเอก ให้เข้าทุกงวด พ่อทองแลมาขอสองงวด งวดนี้รู้สึกว่าเป็นงวดที่สามที่พ่อทองแลไปขอช่องพ่อทองแลคนเดิมส่วนตัว เพิ่นให้เขาสองงวดติดต่อกัน คือพ่อทองแลไปขอวัดล่าง เฉพาะช่องพ่อทองแล งวดที่ 3 นี่แหละครับ ตัวหนาท่านผู้ชมนี่ สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ ผู้ใดสิร่ำสิรวยมื้ออื่น สิเป็นเศรษฐีมื้ออื่น วันที่ 30 ธันวา 2565 ก็ยังบ่มีผู้ฮู้ แม้แต่ท่านผู้ชมเองก็ตาม เจ้าสิฮู้ติว่าเจ้าสิเป็นเศรษฐีไหมมื้ออื่นน่ะ เนาะ บ่มีผู้ฮู้นะครับ พ่อทองแหล่ก็ยังบ่ฮู้เลย คันเป็นก็สิได้ก็ได้มื้ออื่นนี่ละ สิได้มีเงินซื้อรถเบนซ์เนี่ย แฮงเว้ากับแม่ใหญ่แป๋ง แม่ใหญ่ป๋อง แม่ใหญ่แป้งกันนี่ แม่นบ่แม่ใหญ่แป๋ง
แม่น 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 แม่นนะ โอ้ ลืมตัวนี้ โอ้ เจ้าว่าเจ้าสิซื้อรถเบนซ์เนาะ คันเจ้ามีเงิน เจ้ายังว่าเบนซ์ เบนซ์บ่ต้องรอ
ครับ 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 นี่ละ ข่อยถืกงวดนี่ละ หมู่เจ้ากันให้นั่งเบิดทุกคนเลย ให้นั่งหน้าทั้งสามคนเลย
เฮ้ย บ่ หน้ามันนั่งได้สองคน
เอา ผู้หนึ่งก็นั่งไสก็ได้ตัว นั่งกลางๆ นั่งแปะข่อยนั่นน่ะ
เฮ้อ
เอาครับเด้อ เดี๋ยว ข่อยลืม อันหมู่เจ้าเว้าอีหยังกันมื้อวาน ข่อยได้ยิน อืออาอืออาอิน
โอ้ อัน ตุกข่อยอยากหัว
อยากหัวหยัง
เอ้ย มีป๋องเราเว้า ข่อยเว้าเรื่องข่อยไปหาปลาขอน ข่อยเว้า พอข่อยเว้าจบแล้ว ลาวก็ว่า เฮือนี่ เออ
ภาษาอิหยังของลาวล่ะ
จักแล้ว ข่อยก็ได้นำลาวนี่ละนี่ ฮือฮานี่
โอ้ เป็นภาษาท้องถิ่น แล้วแม่ใหญ่ป๋องล่ะ
แม่ใหญ่ป๋องนี่ลาวบ่ได้ว่าคือเฮาเดียวนั่นแหละ
ลาวว่าจั่งใด
ฮือฮัน สั้นๆ แหม ฮือฮัน
โอ้ อันนี้คือแม่ใหญ่ป๋อง โอ้ ฮือฮัน แล้วแม่ใหญ่แป้งล่ะ ลาวสนัดอีหยังก่อนนั่น
แม่ใหญ่แป้งน่ะ โอ้ย ลาวมีอันนี้ของลาวตัว
ลาวว่าจั่งใดล่ะ
คันสมมุติว่าลาวเว้าแบบคล้ายๆ กับว่าข่อยไปหาปลาขอน ข่อยเว้าลาวฟัง ลาวก็สิว่า ฮือ
เอ้า คือไปจั่งซั่น
จักแล้ว
เอ้า
ฮือฮือ
ฮือฮือ
เออ
โอ้ แต่ละคนนี่บ่คือกัน เจ้าอัน เจ้าลงท้ายฮือฮานี่แม่นบ่
แม่น
แม่ใหญ่ป๋องลงท้ายฮือฮัน
เออ
แล้วแม่ใหญ่แป้งลงท้ายฮือฮือ
เออ
โอ้ ลงท้ายบ่คือกัน แม่ใหญ่แป้งลงท้ายฮือฮันนี่ แม่ใหญ่ป๋องลงท้ายฮือฮัน แม่ใหญ่แป้งลงท้ายฮือฮือ โอ้ย หมู่เจ้าเนาะ ตลกต้นห้าเด่น อ่ะ ที่ เอา เดี๋ยวจะฟ้าว หมู่เจ้ากินข้าวไป
บ่แล้ว
เดี๋ยวไป ข่อยพาไปกินข้าว
ไปกินไสล่ะ
หมู่เจ้าอยากกินหยัง สิกินในเมืองหรือสิกินแถว ขี่รถไปหากินแถวบ้านเฮา
แล้วแต่เจ้าแล้วเองแหละ
เอา ว่าซั่นกะ คือสิไปกินก๋วยเตี๋ยวอันร้านข่อยว่าอัน เดี๋ยวก่อน ข่อยว่าเป็นพริกไทยซิดออกมา แม่นไม้จิ้มแข้วแหม
<laughs> โอ้ย อย่าเว้าแต่อยากหัวเนาะ ข้อยก็อยากลองคือกันล่ะ ร้านไหนล่ะคือ
พุ้น ร้านอยู่แถวสี่แยกบ้านแห้ง แถวพนมไพรพุ้น บอกเพิ่นเปลี่ยนกระปุก อันพริกไทยใหม่เพิ่นเปลี่ยนบ่ เอิ้นไม้จิ้มแข้วใหม่ ไม้จิ้มฟันนั่นน่ะ ไม้จิ้มฟันนี่ยังจังสิไปกระปุกคือพริกไทยแท้ โอ้ย พ่อทองแหล่มักเห็นเป็นคนมักพริกไทยเด้อเนาะ ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมามื้อนั้นสั่งเกี๊ยวน้ำ โอ้ย เพิ่นเห็นขวดพริกไทย แม่ค้าเอาก๋วยเตี๋ยวมาตั้งปุ๊บ สิดปั๊บ จับปั๊บ สิดปั๊บ <laughs> อู้เจ้าว่าเป็นหยังอ่ะ ไม้จิ้มแข้วน่ะ ออกมาสองไม้ แทนที่สิหยุดนะครับ บ่หยุด ซิดอีกเทื่อหนึ่งออกมาสองไม้ อ่ะ นี่ครับ ประสบการณ์ เว้านัวหัวม่วนอีหลีเหลือ บนประสบการณ์ล่ะ สิใส่อีหลีล่ะ
เจ้าก็อยากอายสิ เว้าให้มันฟังสิ
เฮ้ย ไม่อยากอายอย่างนั้น เป็นความจริงไหม ซิดไม้จิ้มแข้วใส่ก๋วยเตี๋ยว เฮาเข้าใจผิด มันบ่เป็นเรื่องอยากอายเด้ นี่แต่อยากหัวตัว อ่ะ พอ เดี๋ยวไป เอาเท่านี้ล่ะมั้ง ผมว่า ท่านผู้ชม ลากันกับภาพจังซี่แหละ กับแม่ใหญ่ กับภาพวัดล่าง นี่ละ เลขเซียมซี 046 เลขธูปมีปัญหา 688 หรือ 088 638 ครับท่าน วันที่ 30 ธันวา 2565 มื้ออื่น ท่านผู้ชมเป็นเศรษฐีใหญ่ ร่ำรวย มีเงินมีตังค์ใช้ทุกคน ถืกรางวัลใหญ่ ผู้ใดได้ทุกคนทุกหน้าทุกตา ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มีแต่ได้กับได้ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม กะสิอวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชม พ.ศ. 2566 ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี มีเงินใช้ บ่เจ็บบ่จน บ่ไข้บ่ป่วยบ่หนาว กินข้าวแซ่บนอนหลับตลอดปีตลอดไปอย่างคัก มีเงินหลายๆ เข้ามาทุกงวดวันที่ 1 วันที่ 16 เบิ่งพ่อใหญ่ทองแหล่คนเดิม บ่เคยพลาดเนาะครับเนาะ เอา แม่ใหญ่แปง มาลาท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมยกช่อง บ่ถือตะเกียงหัวค่ะ โชคดีทุกท่านค่ะ เฮงๆ รวยๆ บ๊ายบายจ้า แม่ใหญ่แปง
อ่ะ แม่ใหญ่ปองเจ้า
ขอให้หมู่เจ้า ไอ้ร่ำรวยเด้อ ขอให้หมู่เจ้า อยู่ดีมีแฮง มีเงินมีคำ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อยู่ดีไปตลอด กินข้าวแซ่บนอนหลับ เนาะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ แม่ใหญ่แป้ง
ก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง กินข้าวหลับนอนแซ่บ
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
จ้า กินข้าวแซ่บนอนหลับ อย่าเจ็บอย่าจน เป็นคนสวยๆ หล่อๆ งามๆ ซื้อเลขอะ เบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนี่ มื้อเจ้าสิร่ำสิรวย ขอบคุณค่ะ
อ่ะ สามคนกะอวยพรหรือว่านี่ลาท่านผู้ชมแล้ว บัดที่นี่พ่อทองแหล่บัดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม วันที่ 30 ธันวา 2565 เท่านั้นครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น อันนี้พ่อทองแหล่มาขยายความมาเว้าให้เข้าใจมาเตือนท่านผู้ชม ครับว่าไปขอศาลใดมาแน่ ได้ตัวใดแน่ กะมาย่านหมู่เจ้าลืม กะมาบอกมากล่าวกัน หาเป็นโชคเป็นลาภใหญ่ของท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม ขอลาท่านผู้ชม สิไป จะว่าสิไปไสดอก บวกหารคูณลบ บวกลบคูณหารก่อน อยู่ในห้องอยู่นี่ บ่ทันได้ไปไสมาไสดอก เป็นอากาศเป็นเย็นๆ หนาวๆ ร้อนๆ อากาศเปลี่ยน ขอให้ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพ จะมาบอกแต่พ่อทองแหล่หลาย พ่อทองแหล่ก็รักษาสุขภาพอยู่ ขอให้ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพตัวเองคือกัน ให้กำลังใจเจ้าของหลายๆ นะครับเนาะ ท่านผู้ชมทั่วโลก มื้อนี้พ่อทองแหล่ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมร่ำๆ รวยๆ ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนคือเก่านั่นละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่เนี่ย เว้าปากดีเว้าเก่งหลายครับ ครับ ขอบคุณ เอา ขอให้โชคดีทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ วันที่ 30 ธันวา 2565 สวัสดีครับ จากห้องพ่อทองแหล่ สรุปเลข ไป แม่ใหญ่แป๋ง แม่ใหญ่ป๋อง
จ้า สวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีครับ โชคดีทุกท่าน